สวัสดีคนดีสวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเล่นวงล้อภัยพิบัตินะครับผมผมต้องขออธิบายเรื่องวงล้อของผมก่อนนะครับสำหรับวงล้อของผมเนี่ยผมจะสุ่มทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นกระสุนนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับมาสุ่มอย่างแรกเลยนะครับ ในวงล้อวงแรกเนี่ยก็จะเป็นประเภทของปืนนะครับ ก็ผมเอารูปใส่ไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เขียนเอาละกัน โอเคไรเฟิลลูกเลื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ปืนอะไรนะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอส เจ อ่ะ โอ้ยผมนึกว่าจะได้ เอส เจ เอส เจ เราเพิ่งเล่นไปเอง เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้แต่งเทพหรือแต่งกาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นึกว่าจะได้เล่น no scope ซะแล้ว โอเคต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดเลเวลอุปกรณ์เรานะครับ ว่าเราจะได้ระดับที่เท่าไหร่นะครับนะ โอ้โห เวลสองเลยเหรอ ดีนะไม่ตกหนึ่งเนี่ยเกือบไปละ ก็อันนี้จะเป็นหมวกสองในเกมที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เขียนมาแล้วเรียบร้อยเนาะ อะไรก็ได้ขอไม่ปิดหู โอ้โห ไอ้เหี้ยหมวกเหี้ยนี้แม่งไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ทุกคน คือใส่มาปิดหูเล่นๆน่ะ แล้วมันต้องใส่กับสไนที่ต้องแบบว่าใช้หูเพื่อฟังเสียงอะนะสไนอะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเกาะเลยละกันนะครับ เกาะนี้ผมไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะ เพราะว่าเล่นสไนไม่ใส่เกาะก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห เกาะขาวขาประจำผมเลยนี่หว่า เวลาใส่เซ็ตดึงหนูเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นสายโยงบ่านะครับผมนะสายโยงบ่าที่เราจะได้เอาไปเล่นกับสไนนั่นก็คือ โอ้ย ผมนึกว่าจะออกแบบว่าหลีกเทพอะไรเงี้ย โอ้โห จบเลยนะ ไม่รู้จะเอาหลีกไปใหญ่ๆทำไม แต่นี่ยังดีนะครับ หลีกยี่สิบเนี่ยยังมีหลีกอ่าหลีกที่มันเป็นราคาหมื่นสี่อยู่นะ ที่คนไม่ค่อยนิยมนะครับ หลังจากสายโยงบ่าเสร็จเนี่ยเราก็เหลือกระเป๋านะครับ เราจะมีกระเป๋าใช้หรือไม่ โอเคไม่มีนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปก็เกะกะเราเปล่าๆเนาะ ต่อมาก็จะเป็นระเบิดนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะมีระเบิดใช้หรือเปล่า โอ้โห นิดเดียวจะมีระเบิดใช้อยู่แล้ว ถ้าสไนไม่มีระเบิดเนี่ยชาร์จยากยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นรอมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าเราเป็นสไนอะเนาะ แต่มันจะมีปัญหาก็เพราะว่าสไนมันอยู่กับผมนี่แหละครับ เพราะว่าผมวิ่งเข้าไปชาร์จอะ อย่างต่อมานี่ก็จะเป็นยานะครับ ผมว่าเราจะมียาใช้หรือเปล่านะครับ โอเค อย่างน้อยกูก็เอายาลงไปได้วะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ยาถูกหรือยาแพงเนาะ อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่แพงสุด โอเค ถูกสุดแทน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอย่างสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือแมปนั่นเองนะครับผม ก็ด่านอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่คลังแสงนะครับ เพราะว่าเราแต่งได้นิดเดียวเนาะ แล้วคลังแสงมันเล่นลำบากนะครับ โอ้ยโอเคนึกว่าจะไปเหมืองซะแล้วโอ้โหวิ่งกันยาวเลยถ้าเหมืองเนี่ย โอเคก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมไปไปดูกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือหน้าตาเซตที่เราสุ่มมาได้นะครับนั่นก็คือ เอ อาร์ สามสิบ นะครับเป็นปืนผมใส่มาแค่ scope เลยนะก็คือแต่งนิดหน่อยนะครับก็คือตามตามที่เขียนไว้เลยนะครับแล้วก็ยาที่ถูกที่สุดนะครับผมก็เอาที่มันดูที่สุดทุกอย่างเลยนะครับที่ผมกดมานะครับผมไม่ได้เอาผ่าตัดไปนะครับเพราะว่าไม่น่าจะได้ผ่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราหูอื้อเนาะเพราะถ้าเราโดนหยุดถ้าเราโดนก็คือตายเลยแหละไม่ไม่น่าจะได้ผ่านะครับเพราะว่าเกาะก็สองเองนะครับหมวกก็ยังหูอื้อหมวกนี่คือเป็นหมวกระดับภัยพิบัติระดับหมอลำเลยนะ ดีทุกอย่างยกเว้นหมวกเลยนะครับเซตนี้มาเกมแรกนะครับนะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าก็ถือว่าเกิดดีนะครับไม่ได้แย่เท่าไหร่
เพื่อนนี้ใครไปต่อยเลย สุดยอด
ขอยัดส่องก่อนนะครับนะครับถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆเนี่ยคือเราวิ่งไปเราจะแตกนะครับเพราะว่าเราเราวิ่งไปไม่ดูตามม้าตาเรือไงข้ามถนนเนี่ยต้องดูทางเลยนะครับนับภาษาอะไรกับใจคนนะครับมองท่อไม่มองทาง
มาเป็นเกียรติ นะ ที่ดีตอนที่มันวิ่งไป
อะไรวะ ผมรอนานละโอ้ยฮึบพับฮึบพับฮึบลงแบบดิจิตอลลงแบบดิจิตอล
ไม่ได้เลย
ฮึบฮ่ากูรอดนะไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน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 ยิงกูดิ ไหนยิงกูดิ
หลังๆที่พี่ปล่อยมานะปืนใหญ่อะ
ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน โอเคน้องโอเคเดี๋ยวพี่ปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปยิงให้พี่ล้างแค้นให้น้อง แต่พี่คงต้องหาตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้มันไปอยู่ไหนเนี่ยมันยิงเสร็จมันยิงขาพี่เม็ดนึงแล้วมันก็หายเลยนี่ ก็คือแก้ปวดพี่ก็อยู่ได้แค่หนึ่งนาทีนี่พี่ก็ไม่อยากจะผ่าพี่อยากจะปิดมันก่อนนะตอนนี้มันเปิดตำแหน่งมานี่ แต่เจ้าตัวมันอยู่ไหนนี่
อืม
มันไปแอบอยู่ไหนนี่อุ้ย
ขวา
เฮ้ยสไลด์หนอน
ฮะวิ่งมานอน
ว้ายยิงไม่โดน
เอาไม่ตายอีก
โอ้ เกือบยิงไม่โดนแล้วเฮีย
วิ่งมานอนดื้อๆเลย
เกือบไปแล้วเกือบมันลุกขึ้นมาสวนนะแล้วมันวิ่งมาสไลด์หนอนใส่เฉยเลย
ไอ้
เอาละน้องพี่พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่เล่นเดี๋ยวพี่จัดการมันให้
ไอ้เบอร์ซี่อ่ะ ดีอ่ะ
หุยนี่ไง อืม ไม่โดนน้องอืมนี่ไงล่วงไปก่อนหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
อุ้ยไม่ได้มีสามเอ้ยไม่ได้มีสองแต่มีถึงสาม
สอง
เฮ้ยมันเนใส่กันด้วยอ้าวอย่างนี้ถึงเวลาที่พี่จะเฉิดฉายแล้วน้องพี่จะยิงฟรีให้หมดเลย
โอ้ไม่มีเลยปะ ไม่ยิงเอกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้แล้วหลังจะมาอีกโอ้
ไม่มีแต่สไน
โอ้โหคนจะเกิดมาคุมกำเนิดทำไมเพื่อน อย่ามาลายกลางดิเปลี่ยนลายเปลี่ยนลายไปลายอื่นนู่น
เฮ้ยตัวไกลไปดิ
โอเคนะเพื่อนนะอย่ามานะเว้ยถือว่าตกลงกันนะ คีปะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะขออนุญาตเล่นเลยละกันคิดถ้าว่าข้างหลังไม่มีนะครับเราจะได้ไม่ต้องกลัว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยทำไมไม่มีใครโผล่มาเลย ไม่เจอว่ะผมว่าเดี๋ยวเราอ้อมขวาไปงัดกับมันเลยดีกว่าวะ อุ้ย
ยังไงลุกแล้ว
โผล่มาสิจ้าโผล่มาสิจ้าพี่รออยู่จ้าน้องจ๋า
ข้างบนหัวเลยหัวโผล่
เฮ้ยแล้วทำไมมันโผล่ทุกครั้งที่ไม่ได้เล็งตรงที่มันโผล่เลยวะโอ้โหพอเล็งอีกที่มันโผล่อีกที่เฮ้ยฮะ
พี่มันโดดรอพี่เพื่อนอ้อมแล้ว
มันไม่อ้อมหรอกถ้ามันอ้อมพี่ตายไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
ไปงั้นเดี๋ยวเราอ้อมขวาเลยดีกว่าทุกคน มันไม่เล่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนปะวะ คนปะวะทุกคน
นะ
นี่นะครับสำหรับใครที่มองไม่ทันนะ มันคนหรือบอทวะทุกคนชุดมันไม่โหลดนะแต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นคนนั่นไงหายไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยคนคนคน
อยู่หลังรั้ว
หลังหลังหลังมันเอี้ยวอยู่เนี่ย
นักเอี้ยวกูอยู่เลย เอ้าหายไปแล้ว อุ้ย หายตัวหายตัวไปแล้ว มันหายไปไหนแล้ว แล้วมันไม่ยิงผมด้วยเมลอน
เฮียไม่เจอทุกจุดเลย
อุ้ยหายจริง
มันวิ่งไม่ใช่เหรอ
มันหายไปไหนอะทุกคน
มันได้ยินเสียงวิ่งตึกตึกตึกวิ่งตามไปเรื่อย
แล้วหมวกเราคือมันปิดหูไงโอ้โหภัยพิบัติระดับหมอลำซิ่งเลย
ดูดูเดี๋ยวนี้
ผมว่าเรากลับดีกว่าวะตรงนี้ไม่ไม่คือเท่าไหร่ไปดีกว่าวะกลับไปเล่นที่เดิมดีกว่าเราอะ
หูฟัง เฮ้ยซ้ายมา
เฮ้ย คนเหรอ อุ้ยคนนี่วะ อืมอย่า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 มาหือกับพี่เนาะ
โอ้ ยโดดไปแล้วนี้
เฮ้ยติดเลยเฮ้ย อืมเอาไปอีกเม็ดนะฮะพี่ให้ตัวละเม็ดพอ
หา เอาดี
เป็นไงเป็นไงเป็นไงตาพี่ก็ดีเกินอ่ะน้องคมก็คมอีกโอ้โหเก่งเกินนะดิ
แมคโครละ
เฮ้ยทำไมมันมีเอเจกมานอนตายตรงนี้วะน้อง
บอสบอสบอส บอสบอสบอส
ข้างในอะฮาเคที่แต่ข้างนอกเนี่ยตายคาที่ นี่พี่แทบจะเล่นหนึ่งวีทั้งแมปเลยนะเนี่ยน้องมันไม่ยิงกันเลยมีพี่ยิงอยู่คนเดียวนะเนี่ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ๊ต
เอ้า ไปไหนเพื่อนโอ้โหแล้วมันหนีด้วย แล้วมันไม่ยิงผมวะ โอ้โหโดนตูดนี่ตูดแตกแล้วนะ
โอ้โหโดน
อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหมฉันยังไม่พอที่จะเสียใจ รอกูด้วยเพื่อน มันไปไหนแล้วนี่ โอ้มันทิ้งกันเฉยเลยอะทุกคนโอ้เขาทิ้งผมแล้วอะฮัลโหลเขาทิ้งผมเขาไม่อยากอยู่กับผมแล้วหรอ เพื่อนคุยกันก่อนไหม อ้าวนี่บอทโอ้นึกว่าคนไอ้เราก็เม้มซะ
เออ
ข้างในโมก็ไม่ยิงผมไอ้นี่ไปไหนไม่รู้
นี่อีกที่หนึ่งผมจะวิ่งเข้าไปในนี่หรือเปล่า
คือหมวกมันปิดหูอะทุกคนมันไม่ได้ยิน คลื่นมันเห็นก็ไกลนิดเดียวโอ้โหเมื่อกี้มันหนีผมยังไม่รู้เลย
น่าจะในหมู่บ้านมั้งครับ
ผมไม่รู้เลยว่ามันวิ่งยาวเพราะว่าคลื่นมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ แล้วมันหายไปไหนนะไม่รู้ เฮ้ยในโมมีแต่ว่าแต่ว่าเขาเล่นอะไรกันอยู่ในโมวะ
น่าเห็นไหม หรือไม่ใช่หรอ
อ๋ออ๋อบอทโอ้โหดำจนได้เลย โอ้ แล้วแก้ปวดมันอยู่ได้แค่หนึ่งนาทีอ่ะโอ้ยชีวิตบอทก็มาลุมเล้าเรา เฮ้ยสโมใครวะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหแล้วหักอ๋อ
ขึ้นไม่ได้ละ
แก้ปวดไม่มีแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าแดกแก้ปวดถ้าคุณไม่วิ่งไปเล่นนะครับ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  เฮ้ยมี ไอบิวมีน้อง เราไปดักลายวิ่งมันดีกว่าวะน้องพี่มีสไนเดี๋ยวเราไปดักลายเดินริมน้ำดีกว่า โอ้ยมันใส่หลวงปู่เข็มอันนี้ใส่พาวัดหลวงปู่เข็ม
เฮ้ยขวานี้พี่เนาะพอมา
โอเครู้เรื่องแต่พี่จะเอาไอ้ตัวนี้
ข้างหลังอ่ะ
เรียบร้อยดับสนิทพิชิตล็อบบี้ มันมีสองตัวน้องพี่ไม่รู้อีกตัวไปไหนแล้วนี่ พี่ก็งงมันจะเล็ดลอดสายตาพี่ไปได้ยังไงนี่ มันน่าจะอยู่หลังหินนะ
นี่ข้างหน้าผมเหมือนกัน
ไม่รู้เองระวังนะพี่ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
แต่มันมีคลื่นข้างหน้าผมนี่แหละ
มันก็น่าจะเป็นเพื่อนมันเปล่าอาจจะเป็นตัวที่วิ่งไปก่อนสองตัวนี้ไง
ครับ
พี่เจอศพอะแต่ว่าพี่ไม่เจออีกตัวหนึ่งอะมันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เองเจอไหมกับเองอะคนปะ
ก็
เอ้ยนี่ก็ยิงจังเลย โอ้ยนี่ก็อืม ตามไม่เลิกนะตามติดชีวิตกูเหลือเกิน โอ้ยที่เผลอเหรอที่เผลอ ที่เผลอเหรอที่เผลอเหรอ โอ้ยเอาสมืดเลยโอ้ ยังไม่ตายหรอกเหรอโอ้นึกว่าโดนไปแล้ว มาวัดคมกันหน่อยไหมเพื่อนวัดคมกันหน่อยมาวัดวัดเหลี่ยมวัดเชิงวัดปัดเลือดปัดหนองเล่นใส่กันหน่อยเลยมา อย่ามาดิ มาดิ มาดิ กระสุนหมดปะเนี่ยเราเนี่ยยิงเยอะซะเหลือเกิน อ้าวหายเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราผมว่าเดี๋ยวเราอ้อมขวาดีกว่าวะเขาหายไปแล้วอะ คือผมเชิงผมรอเล่นกับเขาเขาก็ไม่โผล่มาเลยวะก็เดี๋ยวเราผ่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปเช็คอีกทีนึงเนาะผมว่าเขาก็น่าจะเฝ้าศพเพื่อนเราอยู่งั้นแหละ เอาบอดเอ้ยอย่าไปยิงให้แขนหักนะเว้ยเพิ่งผ่าเสร็จ เอาไปก่อนหนึ่งเมตรไหนอีกตัวอยู่ไหน เอาไปคนละเมตรไปเฮ้ย นี่ก็อยากได้กับเขาด้วยก็ไม่บอก โอ้โห ปืนมันว่าเฮี้ยแล้วปืนเพื่อนกูเฮี้ยกว่า เฮ้ย โอ้ยมีคน เฮ้ยมันยิงกันอยู่เหรอ มันยิงกันนะเว้ยแต่ว่ามันยิงกันตรงไหนประเด็นคือตอนนี้เสียงบอทหลุดอย่างเดียวไม่มีเสียงคนเลยตอนเนี้ย ตอนแรกอะมีเห็นอยู่แล้วมันวิ่งไปฝั่งนู้นเว้ยทุกคน แล้วคือพอมันวิ่งไปฝั่งนู้นก็คือเงียบไปเลย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยว คนปะ ปกติบอทไม่เดินมาลายนี้นี่ เอ้าอันนี้บอทแล้วบอทมันยิงใครวะมันยิงกับใครเนี่ยบอทเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอเคโอเคแล้วบอททำไมมันยิงกันวะมันชุบเหมือนกันไม่ใช่หรอ เรียบร้อยโดดมาก็ไม่ช่วยเพื่อน โอ้โหแล้วคือบอทมันยิงกันไม่สนใจผมก็ถือว่าโชคดีของผมอย่างหนึ่งแล้วกันนะ แล้วประเด็นคือมันมีอีกปะเนี่ยทำไมมันมาทีละตัวแต่ที่ที่ผมเห็นแน่ๆมันมีสองตัวเว้ย แต่มันอาจจะมีมากกว่านั้นไงแถมมันยังตีกันอยู่ด้วยนะตอนแรกอะไม่รู้มันตีกันจบหรือยัง พี่ไม่รู้แหละแต่พี่ขออนุญาตโซยก่อนละกัน อุ้ยปืนดีอยู่ โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยลำบากลำบนด้วยกูยากูมีอยู่กับจิ๊ดลิดเฮ้ย แล้วสุ่มได้ยา คือเราสู้เราแบบว่าสุ่มไม่ได้ยาแล้วมาหายาจากคนจากศพเอาไม่ดีกว่าวะทุกคน ผมรอเท่าไหร่ก็ไม่มาใช่ไหมได้งั้นเดี๋ยวเจอระเบิดผมแน่มาขอระเบิดดีๆหน่อย โอ้โหระเบิดไฟ โอ้ อุ้ยแก๊สอุ้ยสวยอยู่ได้ได้ได้แก๊สได้อัดชั้นสองเลย ไหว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  แล้วเราก็ปิดข้างล่าง ปั๊บ ทีนี้เราก็รอเวลาครับรอจังหวะมันปั๊มยาครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดจุดมันอีกทีว่ามันอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวเราพีคเป้งใส่มันเลย เหมือนเขาจะอยู่ราวบันไดปะ
ค่อยๆจับไปไป
เฮ้ยโอเคเกิดได้เกิดได้ใช้ได้เลยเดี๋ยวเราไปเล่นทางออกนะครับทุกคนเพราะว่า
อ๋อเออว่ะ
ทางออกเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไฟกันเนี่ยก็คือตีใหญ่แน่นอนนะครับเพราะงั้นพร้อมแล้วเราก็จะเป็นมือที่สามด้วยโอ้โหสวยๆหล่อมๆเลย
เหมือนไล่ธรรมดา
เฮ้ยกุญแจ drop ไอ้บิวกุญแจ drop น้องกุญแจ drop สองแสนมาดิ แต่เซฟเกลือแต่กุญแจ drop บิว
อุ้ยบอดตะโกนมีคนเข้าข้างในแปด
ผมก็ให้กุญแจน้องไปนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยตังค์ไม่ค่อยมีแล้วนะครับตังค์เหลือไม่ถึงแสนแล้วนะครับเดี๋ยวน้องไม่มีตังค์เล่นกับผมแล้วนะถ้าเกิดว่าผมแบบไม่ให้ของน้องอะไรเงี้ยเออผมก็สงสารนะผมก็อยากให้น้องมาเล่นด้วยด้วยแหละแต่สำหรับท่านผู้ชมที่มีตังค์ไม่ถึงหนึ่งแสนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะเพียงคุณมีเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยคุณก็สามารถซื้อเซฟสี่ช่องได้ที่ร้าน wizzard gaming แล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกม Arena Breakout เนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ Wizard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะครับตอนนี้เนี่ยเซฟสี่ช่องของเขาเนี่ยถูกที่สุดในไทยแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยเขากำลังจัดโปรโมชั่นนะครับซื้อพาสล่วงหน้าซีซั่นหกนะครับผมพาสขั้นสูงเนี่ยเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแถมฟรี วี ไอ พี หนึ่งเดือนเลยนะครับส่วนพาสพรีเมียมเนี่ยบอกเลยนะว่าสุดคุ้มนะครับโคตรจะคุ้มนะครับคุ้มที่สุดในไทยณตอนนี้นะครับราคาพรีเมียมเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแถมฟรี วี ไอ พี ถึงสามเดือนเลยนะครับผมนะบอกเลยนะครับว่าถูกที่สุดแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อน ไปเลยไปอยู่หน้าล็อบบี้เลย
อย่าเลยอย่าเลย
เฮ้ย airdrop ตกนู้นฟรีเลยน้อง
น้องมันลงมันไปไปข้างหลัง ไปข้างหลังถนนแล้ว อ๋อ
อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวผมวิ่งไปเปลี่ยนให้ อุ้ยเอ้าตายไอ้สัตว์นี่ฟังจุดออก
โอเคเดี๋ยวพี่ไปล้างแค้นให้แต่พี่ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่ะ
โอ้ โอเค มีที่เลี้ยวขวาได้นะ เดินขึ้นมา
คือจะไม่หันมามองกันเลยเหรอว่าคลื่นอะไรมา
โอ้โคลตี้ด้วย แล้วพี่ก็ด้วย แล้วพี่ยิงผมอะแล้วเกมไม่คิดดี
เอ้ยมันไม่มาว่ะเดี๋ยวผมลงไปเล่นด้วยเลยแล้วกันเพราะว่ายิ่งเรายื้อเนี่ยเดี๋ยวเราโดนตี้ใหม่แจมอีกแต่ก่อนจะไปขอไปสับเซตก่อนแล้วกัน
เออ
อุ้ยอุ้ยโอเคเลยแต่ว่าก่อแตกแล้วนี่ดิ อุ้ย อุ้ยกุญแจ drop ไอ้ขี้กุญแจ drop สองอัน
อะไร
ในแมตช์เดียวอุ้ย
ไร
กุญแจ drop น้องกุญแจสองแสนมัน drop ฮัลโหล
อ๋อดาวเดิม เอ้า เอ้าแล้วคนนี้ไม่มี ไอ้ข้างบน โอ้โห พลิกแต่ทีละตัวทีละตัว นี่ทำไมมันโกงขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ได้โกงหรอกน้องมันอยู่ที่คนเล่นเว้ยนี่ อุ้ย
เฮ้ยนี่ บัง โอเคอยู่พี่นับเตี้ยอยู่โอ้โหโมจิน
เค ไม่น่าชมเลยเฮีย
โมจินยิงกูตายห่า
เฮ้ยอ้าวเสร็จโจรแล้วอย่างงี้ไม่ยอมเข้าบ้านนะไม่ล็อกรอเหรอเราอ่ะ
เฮ้ย อ่า
อย่างนี้ก็ต้องโดนนะ อืม
โอ้โห โหพี่ขึ้นไวจังวะ
โอ้โหน้อง
พี่หมดแล้วพี่แบบ
มันแต่งปืนมาแบบคนยิงได้คือเสียใจอะเสียดายกระสุนน่ะแอร์ดับลูกนี้เอ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย คนเหรอ
แล้ว
ไอ้ที่มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใครมีพันยาบ้างเนี่ย
ทำไมมันยังมีคลื่นอยู่อีก
โอ้ยอาจจะหมด อุ้ยมันพันยาคนคน ซ้ายมือ
เดี๋ยวเจองั้นเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย เฮ้ย ข้างหลังก็มี
ถูกครับ
มีคนอีก เอาเฮีย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปิดข้างบนก่อนนะครับทุกคน
โอ้ยขัดจะหมดเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงศพเพราะมันน่าจะค้นศพนี่รูปขึ้นไอเนี่ยที่มันขึ้นน่ะเพราะว่าผมใส่หูฟังเทพแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะหรือผมยังปิดหูอยู่วะโอเคหูฟังเทพ
นี้ ที่มันขึ้นในสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง โอ้โห
เวอร์เกินนะดีน้อง เดี๋ยวมันมีอีกตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกไปเคลียร์มันนะไม่งั้นเดี๋ยวเราเก็บของแล้วหัวแตกนะแต่มันน่าจะอยู่ข้างนอกนะครับผมว่านะน่าอยู่หลังกำแพงตรงแถวแถวไอ้ตัวที่มัน
อาร์ โอบี
ที่มันนั่ง
อ้อมซ้ายไปดิ
นั่งเอี้ยวอยู่ตรงกำแพงแน่เลยผมว่า มันไปอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอุ้ยนี่ไงอ้าว
ยี่สิบ อ๋อเหรอนี่ไง เอ้า
เจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว อุ้ย ซ้ายมาว่ะ
หลังอะไร
กูต้องเอาฝั่งไหนก่อนเนี่ย มาดิเพื่อนมาเลย โผล่มามาวัดวัดกันหน่อยมาวัดกันวัดกันหน่อยออกมาหน่อยได้ไหม โผล่มาหน่อยยูฮูยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผมว่าเราอ้อมดีกว่าว่ะทุกคนมุมไม่ไหวว่ะไม่รู้ว่ามันเซตอะไรด้วย
เอ้าเจอ หลังเข้า
อุ้ยซ้ายคนหรือบอทวะ
นั่นไง ยิงฟรีมันเลย
คนนี่วะ ตายไปก่อนละกัน
แบบนี้มาเลย ยิงกันแล้ว อุ้ยไม่ตาย เป็นไรอ่ะ
เย่ละเย่ละเย่ละ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
แม่ในที่สุดเราก็ทำได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ออกสักทีนะครับแถมยังออกได้เยอะซะด้วยนะครับนะเคลียร์แทบจะหมดแบบเหลือแค่ตัวเดียวมั้งในโมเตลเนี่ยก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าชอบคอนเทนต์นี้หรือเปล่า
ไม่มาก
โอ้โห เกิดตรงนี้สู้ๆแล้วกันนะน้องพี่ว่าตอนนี้เราไม่รอดแน่เลยว่ะ จุดเกิดเอลสูพี่ไม่เห็นนะไม่ก็มันวิ่งไปแล้วก็ไม่รู้
เอ๊ะไม่
ไหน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 
เอามันหาย
ไม่เห็นมันโผล่เลยน้อง ไหนวะ ไม่มีนี่ไม่มีโผล่มานะ
นั่น
ไปก่อนเลยอยากรู้อยากเห็นเฮ้ย ไปอีกหนึ่ง เฮ้ย ไปก่อนเลยไปเลยนี่ไงนี่ไงอย่ามาห้าวกับ เอ อาร์ พี่เนาะ ใจเย็นนะบิวใจเย็นนะพี่เจ็บมากพี่จะแตก ถ้าตีเอลสูงมาแจมนี่ก็จบเลยนะ
ชาร์จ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  ชาร์จชาร์จชาร์จ
เอาน้อง ไอ้บิว นั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เยอะก็อย่างดีเลย
ไม่โผล่ว่ะ มันจะให้เพื่อนบอกแน่เลยอุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย อย่าอย่าอย่าหยุดเลยหยุดเลยจะไปชาร์จพี่เหรอน้องทำไมเกาะหกเอเลี่ยนเงี้ยเองก็สู้พี่ไม่ได้หรอ แก้ปวดโคตรกากเลยอยู่ได้นาทีเดียวเองอะ อุ้ย เจอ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 พี่เจอแล้วน้อง ไปเลยมึงหล่อยน้องกูแน่เจอกูหล่อยคืนแค่นั้นแหละ เฮ้ย ออกมาแล้วเหรออุ้ยอุ้ย อืมเรียบร้อยเรียบร้อยหมดตี้แค่นั้นแหละแล้วห้าตัวลุมผมไงเอาผมไม่ลงไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว้ายไม่โดนอกมันไม่นะ กลับมาใหม่เพื่อนกลับมาใหม่ ไม่กลับมากูไปก็ได้ ขอเวลาเตรียมตัวก่อนเจอกูแน่ เจอกูแน่ เอ้ามันยังคิดว่าผมอยู่ตรงนู้นอยู่เลย อย่างนี้ก็เสร็จผมนะ เอ๊ะมันขึ้นบนหินปะ ใช่ไหม อุ้ย อ้าวผมมาอีกรอบผมมาอีกรอบเร็ว ผมมาอีกรอบเร็วผมมาอีกรอบเร็ว เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานั่งรอนะครับเหลือสักห้านาทีหกนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยออกไปเก็บของเนาะแล้วค่อยวิ่งออกอีกที หวานหวานครับหวานหวานโอ้โห วิ อาร์ พี เค ด้วยโอ้โห สวยงาม